ตาค้างแดนวรเวชอวดหุ่นขยี้ใจสาวแพทตี้ว่าไง ทำเอาแฟนๆถึงกับตาค้างกันไปเมื่อว่าที่คุณพ่อลูกแฝดอย่างแดนวรเวชลุกขึ้นมาอวดหุ่นที่ขยี้ใจสาวๆกับกล้ามหน้าท้องที่ทำให้คนเห็นถึงกับหายใจไม่ทั่วท้องร้อนวูบวาบไปทั้งตัวกับภาพเซตนี้ของหนุ่มแดน ซึ่งแดนวรเวชแอบไปซุ่มฟิตหุ่นอยู่พักใหญ่ก่อนจะถอดเสื้อโชว์หุ่นที่แสนจะกร้าวใจพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเดี๋ยวนี้บอยแบนด์เขาไม่ค่อยชอบใส่เสื้อกันแล้วเนอะ ถ้าเมื่อก่อนเฮียไม่ห้ามไว้พวกพี่ก็คงถอดกันไปนานและดี สอง บี สองพันยี่สิบสี่ งานนี้พี่ชายอย่างบีมกวีรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่าเย้คราวหน้าแก้ผ้าด้วยกันเลยดีกว่าและนอกจากนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์จนโซเชียลร้อนระอุจากภาพเซตนี้ของหนุ่มแดนเลยทีเดียว ว่าแต่อวดหุ่นแซ่บเบอร์นี้คุณภรรยาอย่างน้องแพทตี้ว่าไงบ้างจ๊ะ